สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะจะเป็นผัดยอดฟักทอง นี่นะคะ ล้างน้ำแล้วก็นำมาเด็ดนะคะ อันนี้เด็ดแช่เย็นไว้ สีก็จะออกคล้ำๆนิดนึงนะคะ ก็จะผัดใส่หมู แล้วก็จะมีพริกกับกระเทียมสับไว้นะคะ ไปเลยค่ะ เราไปทำการผัดกันเลย นี่นะคะ ตั้งกระทะแล้วก็เจียวพริกกับกระเทียมให้หอมนะคะ เมนูง่ายๆ เมนูบ้านๆค่ะวันนี้ ยอดฟักทองก็ออกยอดงามๆนะคะ แต่ไม่ค่อยมีลูกก็เลยเด็ดยอดมา ใส่ตู้เย็นไว้2 วันแล้วนะคะ เพิ่งจะนำมาผัดวันนี้ นี่นะคะ เราก็ใส่หมูสับลงไปเลย ผัดยอดฟักทองใส่หมูสับนะคะ อร่อยแบบง่ายๆเลยนะคะ กินอร่อยมากเลย ยอดฟักทองผัด หรือนำมาลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ จิ้มน้ำพริกกะปิก็อร่อยจ้า ยอดฟักทองงามๆ กินกรอบๆนะคะ นี่นะคะ หมูสุกแล้วเราก็ใส่ยอดฟักทองลงไปเลยนะคะ วันนี้มีแครอทปนมาด้วยนะคะ นี่จ้า เราก็ผัดให้ออกนิ่มๆหน่อยนะคะ แต่จะไม่ออกเละนะคะ กินกรอบๆอร่อยมากเลยสำหรับยอดฟักทองนะคะ นำมาลวกกะทิอร่อยๆนะคะ ยอดฟักทอง แต่วันนี้นำมาผัดจ้า นี่นะคะ ใส่ซีอิ๊วลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอย ขาดไม่ได้เลยคือน้ำตาลนะคะ วันนี้ใส่พริกก็จะออกแบบเผ็ดๆนิดนึง คล้ายๆกับผัดกะเพราเลยนะคะ นี่จ้า น้ำตาลทรายค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ น่ากินมากๆเลย กลิ่นหอมด้วยนะคะ เราจะเติมน้ำลงไปนิดนึง ให้ยอดฟักทองนิ่มๆหน่อยนะคะ นี่นะคะ เราก็ผัดจนนิ่มแบบนี้นะคะ เราก็มาชิมดูนะคะ ใส่ผงรสดีลงไปนิดนึง นี่นะคะ ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ นี่จ้า เราก็ได้ยอดฟักทองผัดนะคะ เมนูบ้านๆ เมนูง่ายๆเลยนะคะ เก็บจากต้นจากไร่ของเราเองนะคะ นี่จ้า เราก็มาชิมรสกันเลย ก็ได้ที่แล้วนะคะ เติมน้ำตาลลงไปอีกนิดนึงนี่จ้า อร่อยอร่อย นี่นะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ใครชอบกินเมนูนี้บ้างเอ่ย นี่นะคะ นิ่มแล้วนะคะ เอาแบบกรอบๆนะคะ ไม่นิ่มเกิน อร่อยอร่อยจ้า นี่นะคะ เราไปตักใส่จานกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดฟักทอง ผัดยอดฟักทองนะคะ ใส่หมูสับก็มีพริกด้วย นี่นะคะ ก็คล้ายๆกับผัดกะเพรานะคะ ก็ผัดกะเพรานั่นแหละค่ะ เพราะมีพริกมีกระเทียม นี่จ้า น่ากินมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ เมนูหน้านะคะจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ